สวัสดีครับ เจอกับช่องหม่างรักหมู่ได้คือเก่าครับ มื้อนี้สิมากล่าวถึงการแล่นรถในสปปลาวมันมีความยากง่ายจั่งใด แล้วก็เราต้องปฏิบัติจั่งใดแหน่ จั่งค่อยสิบ่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการวิ่งรถในสปปลาวนะครับ ก็มีบางคนคอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ็ดคลิปบ่ละเอียด ต้องไปหาข้อมูลดีๆจั่งค่อยมาเฮ็ดคลิป สำหรับช่องของผมนี่เฮ็ดขึ้นมาจากประสบการณ์จริงครับ ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงเลย แต่ว่าบอกไปก่อนว่ากฎหมายในสปปลาวนี่เพิ่นสิบังคับใช้บ่เท่ากัน แต่ละแขวงนี่สิบังคับใช้บ่เท่ากัน บางตอนนี้เราอยู่ไอ้หน้าด่านใกล้ๆเมืองหลวงนี่ก็กฎหมายอาจจะเป็นสากลอยู่ครับ แต่ว่าเราเข้าไปลึกๆ กฎหมายก็เปลี่ยนไปจั่งหนึ่งคือกัน เพราะว่าเพิ่นสิให้สิทธิการปกครองแต่ละหัวเมืองแต่ละนายเขาเอิ้นหยังเกาะเขาเอิ้นไอ้ผู้ว่าคล้ายๆผู้ว่าบ้านเรานี่ล่ะ บางทีก็อาจจะเจอข้อหาแปลกๆก็ได้เด้อครับ ข้อหาบงการเจ้าหน้าที่ก็มีที่ว่าเราเข้าไปเถียงเพิ่นนี่ถ้าเว้ากับเพิ่นหลาย เพิ่นก็สิเอาไปห้องการพุ่นล่ะห้องการที่นี่ก็หมายถึงห้องขังพุ่นล่ะครับ ไปเว้าอยู่สถานีตำรวจ แล้วมันก็สิกลายเป็นเรื่องยาวอีก เพราะว่ายุคนี้มันก็อยู่ในชุกยุคโควิดเนาะถ้าเรามันยืดเยื้อนะมันยืดเยื้อมันก็สิเป็นผลเสียแก่เรานะครับ มันบ่คือ มันบ่คืออยู่ฝั่งบ้านเรานะครับ ก็เลยอยากนำเสนอเกี่ยวกับจากประสบการณ์จริงนี่แหละครับ กับข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็ไปหาจากโซเชียลเล็กๆน้อยๆกับกับจากแถวๆฝั่งสปปลาวนี่แหละครับ สอบถามจากประสบการณ์จริง จะว่าแล่นจั่งใดค่อยแล่นง่ายต้องแล่นกฎหมายกฎหมายบ้านเพิ่นให้ให้แล่นชิดรถบรรทุกให้แล่นชิดบ่ให้ชิดเกาะกลางมันบ่
ขวาครับ ฮะ
ของเฮามันสิแล่นชิดด้านซ้ายแม่นบ่ล่ะ
ได้
ไหล่ถนน แต่ว่าไหล่ถนนของเพิ่นอยู่ด้านขวา
ครับ
แต่ว่าตำรวจเพิ่นบอกให้ให้ให้ชิด
ตรงเข้าไปเข้าไปในช่องเอ็กซเรย์กันลงจากรถกันย่างออกไปขึ้นใน
เกาะกลางเด้
ตามรถมันแล่นบ่ได้แล่นบ่คล่องตัว
ประเทศไทยเฮานี่แหละ
เออแล่นบ่คล่อง
มันบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮามันสี่เลนเด้
เออวัน
เออมัน
ฮะ
มันมีมอไซค์เด้ทางข้าง
เออ
เออเข้าไปรถเมื่อกี้เข้าไปรถ
บาดนี้ ถ้าแม่นมอไซค์มาตำรถใหญ่นี่ผิดหรือถูก
เอ็กซเรย์เออ เข้าไปเลยเข้าไปเอกเลยเข้าไปเอก
เขาเขาว่าเฮาผิดตลอดเด้รถใหญ่แม่นอยู่บ่
แม่น
เลยเมื่อกี้เข้าไปแล้ว เข้าไปเอก
เออ
บ่มันมีประกันอยู่
เลยเข้าไปเอกเลย
เออมีประกันอยู่
ทุกมื้อนี่ ทุกมื้อมีประกันประกันเคลียร์อย่างเดียว
เออ
คิดถือประกันหน้าเอา
กันแค่กันเดียว เพราะว่ามี
จังไดไทยกับผิดคือเก่า
เพราะว่าเพิ่นมามาคอมเมนต์ว่า ให้ไปเบิ่งกฎหมายดีๆว่าซั่น
เขาอุบลยังจอดอยู่ซื่อๆตัว จำผิดคือเก่าเดี๋ยวจอดเฮ็ดหยังกันวะ
แต่ว่าผมก็เคยเจอข้อหาแปลกๆครับ อันนี้จักสิมีบ่มีเด้อกฎหมายในบ้านเพิ่นถ้า เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆฝั่งสปปลาวก็คอมเมนต์เข้ามาได้ คือผมเคยขี่รถไปทางชัยบุรีพุ่นล่ะบาดนี้รถรถน้อยเพิ่นมาขวางทางไว้ตันทางไว้เฮาไปบ่ได้เฮาสิไปบอกเจ้าหน้าที่มาบอกรถน้อยเฮาก็เลยเจอข้อหาไอ้บงการเจ้าหน้าที่นะ อันนี้เคย เสียบ่น้อย เสียเป็นพันเหมือนเด้ครับข้อหาบงการเจ้าหน้าที่นี่เฮาบ่มีสิทธิ์ที่ไปบงการเจ้าหน้าที่นะ อันนี้ก็ได้จากประสบการณ์จริงครับ ทางที่ดีก็พยายามอย่าให้เกิดอุบัติเหตุครับ ถึงจะมีประกันมันก็ล่าช้าครับ มันเป็นใช้เวลาโดนจักหน่อยอยู่ฝั่งนี่เพราะว่ามันไกล แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ในช่วงโควิด ถ้าแม่นข้ามมื้อข้ามคืนหรือว่ายืดเยื้อเนี่ยก็ก็สิเป็นอีกเรื่องยาวอีกนะครับ ก็เลยพยายามอย่าให้เกิดอุบัติเหตุ ครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นอีกด้านหนึ่ง จากประสบการณ์จริง ถ้าท่านใดที่ว่าบ่ถูกต้องว่าเป็นความเห็นบ่ถูกต้องหรือว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับ เด้อขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ รีวิวทุกอย่างจากการเดินทาง โดยหม่างรักหมู่